ขายขนมจีบทอดวันแรก
จะรอดไหมเนี่ย
ไม่รู้ ใส่ถุงมือก่อนนะครับ ใส่แมสด้วย ขั้นตอนที่ 1 ต้องทอดก่อน เขย่าให้ถูกวิธีต้องเขย่าเป็นตัว Z แบบนี้นะครับ ดูโปรอ่ะ มาตักใส่ถ้วยกันครับ อุ๊ย เรียบร้อยไป เดี๋ยวเราไปชิมกัน สเต็ปต่อไปครับ ขนมจีบทอดก็ต้องคู่กับกระเทียมเจียวก่อน สูตรผมที่บ้านขายซอสนะครับ ซอสเนี่ยต้องไม่อั้น นัวมากใครอยากได้สูตรแบบนี้ต้องการกระเทียมเจียว 1 ช้อนใหญ่ๆ บวกกับซอสแบบไม่อั้นนะครับ บอกพนักงานที่ร้านว่าขอสูตรพี่ท็อป Deksomboon แล้วคุณก็จะได้ซอสแบบไม่อั้นกับกระเทียมเจียวช้อนใหญ่ๆไปเลย มาลองกันเยอะนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ แล้วมาเจอกันนะครับ
ครับครับครับ กลับมาทำงานได้แล้วครับ ออเดอร์เยอะครับเร็วๆ
ครับพี่ครับ ไปทำงานก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันนะครับ